สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนอย่าเจอกันเลยเท่งเผยเหตุขับรถเหยียบมือถือฝืนทำ YouTube ให้ออกเวิร์กพอยต์ลั่นสิ้นคิดเท่งเถิดเทิงเผยในชำแหละโซเชียลกับบอลเชิญยิ้มถึงเรื่องไม่เล่นโซเชียลไม่มีมือถือเพิ่งจะมีว่าเคยมีตั้งแต่แรกแรกไม่ใช่ตัวเรานี่ว่าเรามีความสุขกับครอบครัวเป็นความสุขที่ใหญ่มากพอกริ้งมาฮัลโหลความสุขดาวลงเลยต้องมารับรู้เรื่องอะไรที่ต้องมารับรู้ด้วยไม่น่ารู้เรื่องอะไรก็ช่างถ้ามากระทบกระเทือนความรู้สึกของเราเอามือถือวางกับถนนแล้วขับรถเหยียบมึงกับกูอย่าเจอกันเลยก็ไม่ใช้กันเลยเหยียบทิ้งเลยทำไอ้หน่งเลยไอ้หน่งอยู่ด้วยไอ้หน่งตะโกนพี่เท่งบอกไม่เอาเสียงที่โทรมาผู้ชายพักพวกเพื่อนฝูงเดือดร้อนเงินเรื่องเดือดร้อนเงินเยอะมากคืออยากจะบอกมันว่ามึงลองดิ้นได้ไหมเมื่อมึงมีกูมึงไม่ดิ้นเลยอะไรก็เรามึงรู้ไหมกูก็มีหนี้เหมือนกันมึงมีหนี้แค่หลักพันหลักหมื่นกูมีหนี้ตั้งกี่ล้านแต่ทุกคนมองว่ามึงรวยแล้วเลยไม่ใช้มือถือมันเลยธรรมดาไม่สุงสิงกับใครไม่รับรู้เรื่องไม่น่ารับรู้วันๆก็ออกไปหากินอย่างเดียวแล้วกลับบ้านมันถามว่าอยู่บ้านสวนใช้ชีวิตกับครอบครัวมีความสุขแบบนี้เท่งยอมรับกูโอเคเลยความสุขอีกอย่างคือบนเวทีความในใจเรื่องถ่าย YouTube ต่างๆเท่งบอกว่าความจริงแล้วสำหรับตัวเองไม่อยากถ่ายยอมรับว่าฝืนถามว่าทำไมไม่บอกเมียว่าไม่อยากถ่ายเท่งถึงกับอุทานว่าโหเรื่องใหญ่เลยเงินไม่ได้มากมายนะสำหรับพี่มันไม่ใช่เพราะพี่เป็นคนใช้เงินไม่เป็นสิ่งที่พี่หามาตลอดให้ครอบครัวสุขสบายพอแล้วไปถ่ายกลับมาก็มาถ่ายรู้สึกแล้วเวลาตัวกูอยู่ไหนวะนอนยังแอบถ่ายถามว่าสร้างช่องถามว่าสร้างช่อง YouTube เป็นพื้นฐานวันหนึ่งอิ่มตัวจาก Workpoint คิดจะทำ YouTube เต็มตัวไหมเท่งบอกทันทีว่าไม่เอาไม่ทำเก็บเงินเก็บทองทุกอย่างมันไม่ต้องอะไรมากมายแล้วถามว่าสุขสบายได้เลยเท่งบอกว่าใช่ถามว่าหมื่นกว่าล้านเท่งถึงกับสาธุอย่างน้อยพี่มีธุรกิจอยู่ธุรกิจที่ตลาดธุรกิจขนมจีนที่สวนเท่งอีกโฮมสเตย์ที่กาญจนบุรีอีกแต่จะทำช่อง YouTube ก็ไม่ว่าเป็นความสุขเล็กๆน้อยๆของครอบครัวของเมียก็ทำแต่ความรู้สึกคือเราอยากอยู่ส่วนตัวไงส่วนตัวเราอยู่ตรงไหนคือการนั่งขี้เหรอถามว่าให้ออกจาก Workpoint เต็มตัวมาทำ YouTube เลยไหมเท่งถึงกับลั่นสิ้นคิดทรยศอัปยศชีวิตตัวเอง Workpoint องค์กรใหญ่มากพูดถึงพี่ตาพี่จิกพี่พีเขาดูแลครอบครัวพี่ด้วยเขาไม่ได้ดูแลพี่คนเดียวท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณครับ